สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับวันนี้ผมก๊อฟ Catch5 ครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการกู้รูปและวิดีโอนะครับที่เผลอลบไปใน iPhone และ iPad ได้ง่ายๆครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดใช้งาน iPhone และ iPad นะครับและเผลอลบรูปไปนะครับแล้วต้องการกู้รูปกลับมานะครับเอ๊ะทำยังไงล่ะขั้นตอนในการกู้รูปนั้นบางคนอาจจะยังไม่ทราบเพราะเป็นมือใหม่หัดใช้งานใช่ไหมครับพี่ก๊อฟก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแนะนำครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าขั้นตอนในการกู้รูปภาพนั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการกู้รูปและวิดีโอนะครับที่เราเผลอลบไปใน iPhone และ iPad นะครับสำหรับมือใหม่หัดใช้งาน iPhone และ iPad นะครับขั้นตอนง่ายๆก็คือเข้ามาที่หัวข้อรูปภาพครับรูปภาพนะครับในตัวของแอปรูปภาพของเรานะครับก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเลือกมาที่หัวข้ออัลบั้มครับอัลบั้มนะครับ กดไปที่อัลบั้มนะครับกดมาเนี่ยนะครับก็จะเจอหน้านี้นะครับนี่คืออัลบั้มนะครับจากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุดครับ จะเจอคำว่าที่ลบล่าสุดครับที่ลบล่าสุดนะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับที่ชี้อยู่นะครับที่ลบล่าสุดนะครับแต่มันจะขึ้นเรื่องในส่วนของรูปกุญแจนะครับก็คือเวลาจะเปิดใช้งานนะครับมันต้องสแกนใบหน้านะครับอ่ะแตะเข้าไปครับ จากนั้นนะครับก็จะปรากฏรูปภาพทั้งหมดที่เราลบไปนะครับตรงนี้นะครับก็คือสิ่งสำคัญก็คือมันจะมีขึ้นในส่วนของระยะเวลานะครับของวันนะครับก็คือวันที่ขึ้นมาอย่างเช่น27วัน29วันเนี่ยเพราะอะไรก็คือมันก็คือนับถอยหลังนะครับก็คือหมายความว่าพอครบ30วันเนี่ยมันจะลบถาวรนะครับหมายความว่าถ้าเกิดเราไม่มาลบเพิ่มเติมเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในคลังตรงนี้นะครับ30วันนะครับอยู่ในเนี้ย30วันเราสามารถระยะเวลาในการกู้คืนเนี่ยภายใน30วันเราสามารถกู้คืนได้แต่พอครบ30วันเนี่ยนะครับมันจะหายไปเลยก็คือระบบจะลบให้โดยอัตโนมัตินะครับซึ่งตอนนี้จะกู้ไม่ได้แล้วนะครับหากเราต้องการกู้นะครับก็แค่แตะไปที่ตัวรูปภาพหรือวิดีโอนะครับแตะลงไปก่อน ถ้าเกิดกู้ทีละอันนะก็กดคำว่ากู้คืนด้านล่างเห็นไหมกู้คืนนะครับตรงนี้นะครับคำว่ากู้คืนก็กู้คืนได้เลยนะครับนี่ครับกู้คืนวิดีโอนะครับ ก็กลับมานะครับตรงนี้ก็คือเราสามารถกู้คืนได้นะครับรูปภาพก็เหมือนกันสมมติว่าต้องการกู้คืนก็แตะไปที่รูปภาพนะครับก็กดคำว่ากู้คืนนะครับก็กู้คืนรูปภาพแบบนี้ได้เลยครับ นี่ขั้นตอนง่ายๆนะครับในการกู้คืนนะครับแต่ต้องการกู้คืนหลายรูปให้กดหัวข้อคำว่าเลือกครับเลือกนะครับเลือกด้านบนนะครับนี่ที่ชี้อยู่นะครับคำว่าเลือกนะครับแตะเข้าไปครับ จากนั้นก็ แตะได้เลยครับก็คือจะแตะเนี่ยครับมันจะแตะได้หลายๆอันนะครับจากนั้นนะครับก็ให้กดไปตัวของจุด3จุดด้านล่างครับจุด3จุดด้านล่างเห็นไหมครับที่ชี้อยู่ตรงนี้นะครับมุมขวาด้านล่างนะครับจุด3จุดตรงนี้นะครับแตะเข้าไปครับ จะมีนะครับให้เลือก2แบบก็คือกู้คืนกับลบนะครับถ้าเราต้องการกู้คืนก็กดกู้คืนนะครับต้องการลบก็กดลบนะครับเราสามารถเลือกได้2แบบนี้นะครับเราก็เลือกเลยครับถ้าเกิดต้องการกู้คืนก็กดกู้คืนเลยครับ พอก็มันก็จะบอกว่ากู้คืน3รายการก็กดกู้คืนนะครับอันนี้ก็คือกู้คืนกลับไปแล้วนะครับนี่ขั้นตอนในการเขาเรียกว่ากู้รูปภาพและวิดีโอนะครับที่เราเผลอลบไปสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งาน iPhone อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดใช้งาน iPhone นะครับและนี่ก็คือเทคนิคในการกู้รูปและวิดีโอนะครับคืนได้ง่ายจาก iPhone และ iPad นะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาคลิปต่อไปนะครับหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ